GarminFenix5X นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย กลับมาเปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้าเองนะครับ ที่ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ อันนี้เป็นเทปใสที่ลูกค้า ติดมานะครับ ก็สายชาร์จไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ ก็จุดชาร์จก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ตอนแรกเครื่องมาก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตอนนี้กลับมาเปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ แต่ด้วยเครื่องนี้ ลูกค้ากว่าจะส่งมานะครับ ก็มีอาการ ชาร์จไฟไม่เข้าเพราะไปชาร์จไฟ เกิน 5 โวลต์มานะครับ ก็ส่งผลให้ตัวเครื่องอุ่นร้อนนะครับ เป็นเวลานาน กว่าที่จะส่งมาจน เปิดไม่ติดนะครับ ก็ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่งผลให้ชิป GPS นะครับบนบอร์ดนะครับ ไม่สามารถ ใช้งานได้อีกนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับ ถ้าส่งมาตั้งแต่ตอนแรก แก้ไขก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าฝืนชาร์จต่อไปนะครับ ด้วยไฟเกิน 5 โวลต์เนี่ย ก็จะมีอาการชิป GPS ชำรุดนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับสำหรับชิป GPS นะครับ ตรงนี้ ก็ได้ทดสอบนะครับ ปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้น นะครับ ย้อนกลับนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู เซ็นเซอร์ heart rate นะครับ ตรงนี้ทำงานได้ตามปกติ นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ การวางลงไปนะครับนี่นะฮะอัตราการเต้นหัวใจ วัดได้ตามปกตินะครับ มีเพียงแค่ วันที่ กับวันเวลาจะไม่ตรงนะครับ ไม่สามารถตั้งค่าด้วย GPS ได้ มีแต่เวลาเท่านั้นนะครับ ที่ตั้งแบบ manual ได้เท่านั้น ส่วนวันที่นี้ตั้งไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าชิป GPS ไม่สามารถทำงาน ได้เพราะว่าชำรุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เข้ามาดูได้ที่ setting about นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ GPS ขึ้น 0.00 นะครับ ตรงนี้ แสดงให้เห็นว่า ชิป GPS ชำรุดนะครับ ก็พยายามทั้งลงรอมใหม่นะครับ แฟลชเครื่อง ก็ยังไม่สามารถ ทำงานได้ แล้วก็เปลี่ยนเสาสัญญาณแล้วก็ ยังไม่หายนะครับ ก็ตรงนี้เป็นที่ชิป GPS ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ เดี๋ยวจะต่อสายชาร์จให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่าขึ้นสถานะ การชาร์จปกตินะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ